กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มานั่งเต็มกันอยู่พี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เดือนกันหนกเดือนกันนะอีเดือนครับ
อืม <laughs> น้องเดือนพอน้องเดือนเพิ่นก็มาส่องเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งบ่าวต่ายเจ็บมือ
เออสบายดีไปจะไปหวานเข่าอะไรเขาจับจับมันไปว่ะ
โอ้ พอดีว่าเกิดอุบัติเหตุกับบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ยพลาดถึงมือ เพิ่นเพิ่นฮู้ เพิ่นได้ข่าวเพิ่นก็เลยมาเยี่ยมเบิ่งพี่น้อง ก็เลยมาจอบส่องเบิ่ง ตอนนี้ก็มาแต่โรงหมอแล้วพี่น้อง
ได้อีก ยา
กราบสวัสดีพี่น้องสวัสดีบ่สุขทุกคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เกิดอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ยพลาดถึกมือ พันพื้นก็เลยมันก็เลยถึกมือ
เกือบขาด
เกือบมือขาดพี่น้องเอ้ย ไปหยิบมากับน้องสันติน้องสันติพาไปโรงหมอพี่น้อง หยิบเจ็ดเข็มพี่น้อง บาดนิ้วก้อยเลย เพิ่นให้ยามากะ นี่พี่น้อง ได้ยามัน
ไปจบที่จะเถือ
สองอย่าง เพิ่นให้ พอดีพอดีรวมรวมพอดีหนึ่งพันบาทพี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นชื่อเพิ่นก็มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยชื่อเพิ่นรู้จักว่า
มาเยี่ยมเบิ่งบ่าวต่าย
แบบ เพิ่นรู้จักว่าพระถือพี่น้องเอ้ย
เบิ่งกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนไกลบ้านไกลกันแล้วมาเบิ่งกันหูจักว่าบ่าวต่ายเจ็บก็พากันหุ่มกันมา หลายผู้หลายคน
อืม
ได้ยินแต่นบ่าวเพิ่นว่าว่าบ่าวต่ายผ้าพันมือว่าป้าโตไปเฮ็ดแนวใดว่าจังพัน
อืม ถึงนาไผถึงยายอุ้ย มาเบิ่งบ่าวต่าย
จะเป็นลมบ่ได้
ถึงกระดูกเลยพี่น้อง ถึงกระดูกมันแบบว่า หมอเพิ่นล้างแล้วเพิ่น ตีออกมาเบิ่งโอ้โธ่ เพิ่นหยิบแต่เพิ่นหยิบแต่ฝั่งนี้อ้อมฝั่งฝั่งนี้เลย อืม อืม
เป็นแม่หันเอา
เจ็บแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เอาพายพวกแกนมาโปกเอาอาย
อืม
ในบ่อนอันห้องพระปุ๊
แต่ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยที่ว่า พ่อแม่พี่น้องเพิ่น มาเบิ่งมาแยงพี่น้องเอ้ย
มีบ่ลูก
จั่งซี้เลยพี่น้องบ้านเราคันว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเพิ่นก็มา มาเบิ่งแยงดูแลแค่นั้นแหละ มื้อนี้ก็ ลงคลิปช้าแหน่พี่น้องเอ้ย
บอกว่าเจ็บมือ
จั่งใด
เผื่อไปห้องหมอเผื่อเพิ่นสิหยิบ
จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เผื่อเพิ่นยิบเผื่อเพิ่นอันนั้นก็เลยสวย
อืม หมอเพิ่นก็สงสัยว่าเป็นหยังมาเพิ่นว่าเลื่อยถูกมือบ่บ่แม่นว่าผ่าถูก
เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์หมอเพิ่นก็บ่อยู่หลาย
อืม
มันก็ช้าแน่
แม่น
ปกติแล้วบ่ตายก็ไปแต่เช้าเติบ พอมันถึกแล้วแล้วก็พาไป เลือดออกหลายเพิ่นก็ย้านแหน่พาไป
เลือดออกอยู่เต็มกำมือเลยพี่น้อง <laughs>
เลือดย้อยไปนำทาง เอาส่ง เอาส่งน้อง น้องบูมมาจะทีบเลยส่งน้องบูม เด้อตายเจ็บแล้วเลือดตกยางออกให้ดีซะ ยางบ่ให้กลัวเลยให้ดีมีแห้งให้ดีเสียบาดแผลให้ดีไวๆ
มัดเข่งว่า
เอามัดมาไผกะ มันเอาเดี๋ยวอุ้ยกะมันเอาแน่ เลือดตกยางออกเว้ย
เป็นมันสิยากเนาะ
โอ้ยบาดเจ็บที่ปวดไปสิแหละ
นี่ได้ไป
อืมให้ดีไวๆคนมีพี่บายกันคืนมาอยู่น้ำเนื้อน้ำกายแล
ไว้แล้ว
ให้ดี
้วบ่ให้ตก
แล้วเศร้าสบายเจ็บแล้ว
ใจ อะไรอืมให้ดีไว้บาดก็ได้
เลือดตกยางออกให้เศร้าจะเอา
อืม
ยาก็บ่หลายดอกพี่น้องก็มีแต่เท่านี้แหละ เพิ่นให้มาสี่แผง
อยาก
เพิ่นบ่ให้หลายเพิ่นว่าว่าถ้าตายกลัวยา
ได้
ให้มาสี่แผงแต่ว่าเป็นสองอย่างพี่น้องเอ้ย
เจ็บ
นี่
เพิ่นไปเขียนให้ข้างในติดให้
แม่นอันนี้อันนี้คือเพิ่นติดให้ว่า เพิ่นให้กินว่า เช้าสองเม็ดแลงสองเม็ดพี่น้องเอ้ย แล้วก็อันนี้ก็สองแนวละสองคือกันพี่น้อง ให้กินตอนเช้ากับตอนแลง
บ่าวตายก็บ่าวสันติไปยายบ่ได้ไปเลยยายขับรถบ่เป็นขี่เป็นแต่ขับบ่เป็นไปสองคนเลย น้องเต่า ว่าจะให้น้องเต่าไปนำเบิ่งยานบ่าวตายเป็นวินเพราะว่าเลือดออกหลาย
น้องเต่าเพิ่นก็ย้านเลือดพี่น้องเอ้ย น้องเต่ากับน้าบ่าวเพิ่นก็ย้านเลือดเพิ่นเห็นเลือด
น้องเต่าจนเหี่ยวเหีย
เพิ่นเห็นเลือดเพิ่นก็ปบพี่น้อง
น้องเต่าอ่ะ
บักลอยก็ได้กันได้บักลอยก็ลงทั้งแต่เลยทีนี้
น้องเต่าจนเหี่ยวเหียน้องเต่าญาติแห้งแล่นขึ้นไปแต่เฮือนบ่ทัน
บ่ร้อยอาการ น้ำปักหวนปะเฒ่ามื้อนั้นได้จังเอา
บ่าวตายว่าเต้าผ้าอันผ้าอันอ้ายไปห้องหมอแน่ว่ะอ้ายผ้าพันมือว่ะ
ห้องมาเบิ่งเพราะว่าหน้าล้วนเขาล้วนเขาเอาแล้วมันเป็นหยังวะ
น้องเต่าแล่นมาเห็นเลือดอ้ายย้อยบ่แล่นขึ้นแต่เฮือนจะบ่ทันเหี่ยวใส่ถุงเลยน้องเต่าญาติแห้ง เพราะว่าคำเพิ่นผ้าบาดมือมันยังเลือดเพิ่นออกเลยเพิ่นเป็นวินโลดน้องเต่าล้มลงโลด
ย้านเลือดพี่น้องเอ้ย
ย้านเลือด เห็นเลือดบ่ได้เห็นเลือดเลยค่ะ เหี่ยวใส่ส่งใส่แพ้เลยน้องเต่าเป็นลิ้นลบลงลงบริจักที่ถือไม่ถือต่อออกเพิ่นญาติแทง พอกับพัดญาติเมื่อยโป๊บอีก
เพราะว่าเพิ่นตกใจเพิ่นเห็นเลือดเพิ่นตกใจพี่น้องเอ้ย
เลยให้บ่าวชันติพาไปบ่าวชันติก็ห่วยก็ญาติคือกันแต่อดเอา
แล้วตีกับโง่ใช่โง่ครัวกันแล้วขับรถ
ชันติก็อดไปและอายเฮ็ดได้
มันสิเจ็บลงปริญญา
ผัดอัน ผัดอันเอื้อยอุ้ยเพิ่นก็ผัดขับรถบ่เป็นเอื้อยอุ้ยเพิ่นก็ดีมีแต่ขี่เป็น
นี่แต่คนขับรถบ่เป็น
เขาบ่มีเขาว่าพอน้องเดือนแห้งไกลและขี่รถถีบก็ยังให้รถจักรเขาตำจนแขวออก
พอน้องบิวเพิ่นก็ค้านเพิ่นยังบ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นดูดน้ำใส่นาแซง
เพิ่นยังเป็นนั่นดูดน้ำใส่หน้าแซงอะไรบ่น้องวิวยังบ่จักก็บ่จักก็สิได้ย้อนอยู่ดอก
เพิ่นสูบน้ำใส่นาแซงพี่น้องเอ้ย
ปัดอันน้องเจ็บปัดยังบ่ฮู้จักว่าน้องเพิ่นไปก่อนให้น้องสติพาไปแหละ
มีแปดเข็มเลยเจ็ดเข็ม
ปะโทนว่าคือบ่โทรไปเฮ้ยบ่บอกเฮาว่าเจ้าโทรไปเอาเขาบ่ทันได้เจ็บตอนน่ะว่ะ เนี่ยมันจังได้เฮาทำมือ
เลือด
เออ
เลือดเต็มกรอบมือเลยห้องในกรอบอันน่ะกำเลย
เออ โทนว่าคือบ่น่ะไปหาเฮาว่ะ
กระยาดลงนั่นนี่แหละแต่ว่าน้องเต่าย่าน
เจ้าบ่ยากไปหาหมอว่าเฮาเฮ็ดให้ก็ได้เฮามีครบเบิดตอนน่ะบัดนี้ถ้าเป็นบัดนี้โทรไปหาเขาเด้อ
แพทย์ประจำบ้านพี่น้องเอ้ย
มันจะอยู่ใกล้อยู่ว่ะ
เฮาก็บ่ฮู้ว่าอันนั้น
ว่าก็อยู่จักเนาะ
แพทย์
บ่ฮู้ว่าเพิ่
เฮาก็บ่จัก
อยู่ใกล้
นเคยเพิ่นหยิบได้
อ่า
ก็เลยไปหาหมอโรงหมอ คำฮู้จักก็บ่ไปเลยเนาะพี่น้องย่านโควิดก็ว่านั้นโรงหมอก็จนบ่มีฮอดคน
แม่น
อันนี้ก็มันจำเป็นเลยก็เลยไปคันแม่นว่าจักว่าหมออยู่บ้านเฮ็ดได้หยิบได้ก็สิบ่ไปซ้ำ
ย้านพยาธิพี่น้องเอ้ย
พยาธิก็ระบาดแท้พี่น้องเอ้ยอยู่ทางพี่ก็ได้
ทางพี่ก็มีพยาธิโควิดคือกันพี่น้อง
เอาไปเอามาโลดไปตลาดซื้อของอยู่ของกินก็บ่ได้จะได้หากินเอง ซื้อบักพริกแป้งนัวก็เช่นว่าไปซื้ออยู่น้ำบ้านบ่ได้ไปตลาดย่านพญาเพราะว่าเพิ่นก็เกือนหามบ่ให้ บ้านต่อบ้านก็ยังเพิ่นบ่อยากให้ไปหากัน
แม่นเพราะว่า มันมีคนติดโควิดพี่น้องเอ้ย
ติดไปติดหลายแต่พระอยู่ในวัดอันด้วยเน้นอยู่ในวัดก็ยังติดฮอดสี่หาคนพี่น้องจนบ่ได้ไปบิณฑบาต
ปวดบ่
ตรวจ
ปวดแล้วเขา
มื้อแลงแล้วสิปวด
เจ็บหมดนะหมดฤทธิ์ยามันก็ปวดแล้ว
กินยา ซักยาเอาก็ว่ามันเจ็บหลายก็ได้
อืม
อาจารย์หมอโทนมาซักให้
จนกินไข่แล้วเจ้า
หนังสือฮอดทาง
มื้อแลงเราก็มาอีกแล้วก็
ปวดจนมันบาดหักพามือ
เออ มื้อแลงเราจะมาซักให้ข่อย
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องเอาสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง